สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เราอยู่เกม Blue Archive กันอีกแล้วนะครับผม แหม ผมบอกเลยว่าการทำค่าความสัมพันธ์ของชุนขึ้น 10 ได้เนี่ย ไม่เสียดายแม้แต่น้อย เพื่อที่จะเอาภาพ background นี้มานะครับผม โอ้โห สวยงามจริงๆนะครับผมชุนนะฮะ
今日は本当に楽しかったです。
โอ้โห โอเคนะครับผม ซึ่ง ในคลิปนี้เนี่ยก็มีการอัปเดตใหม่เข้ามานะครับผมทั้งอีเวนต์ใหม่แล้วก็ตู้กาชาใหม่นะครับผม ซึ่งอีเวนต์ใหม่เนี่ยผมต้องเก็บแต้มเพื่อ unlock ของรางวัลนะครับผม ซึ่งวิธีการได้แต้มเยอะนั้นต้องมาเปิดตู้กาชาตัวละครก่อนถึงจะ ได้แต้มเพิ่มนะครับผม ซึ่ง ตัวละครเนี่ยตัวใหม่นะครับผม3ดาวคืออิซุนะนะครับผม แล้วก็2ดาวเป็นชิชูโกะนะฮะ ซึ่ง2ตัวเนี่ยเป็นตัวละครเล่นอีเวนต์นะครับผม เพราะว่ามันจะเพิ่มของ drop 35% ซึ่ง 35% นี้เนี่ย มันเยอะมากๆ ชิซุโกะนะครับผม มันเยอะจริงๆนะ แต่ ตู้ rate อีกตู้หนึ่ง มันคือของตู้ของฮารุนะ ซึ่งฮารุนะเนี่ยเป็นตัวละครระดับ S tier อย่างที่เพื่อนๆรู้กัน โอ้ตาย ตาย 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 มันจะเกิดคำถามคือ จะเอาตัวละครอีเวนต์เพื่อไป เปิดเอาไปเล่นอีเวนต์แล้วก็ได้ของอีเวนต์มา หรือจะเปิดตัวละคร ฮารุนะเพื่อที่จะได้เอาไปแบกเกมช่วงหลังๆแล้วก็ช่วงนี้เลย เพราะว่ามันเป็นตัวละครระดับ S tier แต่ผมก็คิดแหละ ดังนั้นในคลิปนี้เนี่ยผมจะมาเปิดของฮารุนะก่อนนะครับผม เพราะว่า มีตัวละครระดับ S tier อยู่ใน AD สักคนหนึ่งก็ถือว่าแจ่มใช่ไหมล่ะ จะมีอีกก็ดีนะครับผม มีตัวละครระดับ S tier เยอะๆใน AD ถือว่าดีมากๆ ดังนั้นผมจะมาจัดตู้นี้ประมาณเท่าไหร่ดี 6,000 เพชรไหม อ่ะ 6,000 เพชร เดี๋ยวตู้อีเวนต์เนี่ยผมจะไปเปิดในคลิปหน้านะครับผมอีก 6,000 เพชรนะ ก็ตามนี้เลยนะครับผม งั้นเราก็มาเริ่มกันที่วันตีแรกของตู้ฮารุนะกันก่อนเลยนะครับผม หวังว่าเธอจะเอาให้ผมนะ งั้นเราไปเริ่มกันเลยนะครับ Let's go เรียบร้อย Yes หลังจากเกลือตู้ฮารุไปที่ผมเปิดเพิ่มนะครับผม ก็ได้เลย อ่ะ มารู้กันนะครับผมว่าจะได้ฮารุนะหรือเปล่านะ มา S plus อ่ะ S plus มา ต้อง S บวกเท่านั้น มาแล้วฮารุนะนะ
少女を美しくするのは
ฮารุนะเด็กดีมาเลย
ご主人様と一緒に。
ถือว่าจบกันนะครับผม
ミレニアム学園
<laughs>
自警団任務の延長ですね。自警団任務の延長ですね。
มาฮารุนะให้ผมเห็นหน่อยนะครับผม
小さいからってなめない。
อู้
ウエイトトレーニングは科学です。
เสิร์ชแป๊บหนึ่งนะครับผม
ミレニアムの最先端の理論が
สึมีเระ
輝きを放つ領域なんです。
สึมีเระอยู่ในระดับ ไหนเอ่ย โอเคงั้นเราผ่านไปก่อนแล้วกันผมไม่รู้ระดับด้วยนะครับผมว่า
正義実現委員
ดีหรือไม่ดี
正義実現委員会、羽川蓮美。先生の指示をお待ちしております。
สึมิเระนะครับผม โอเคก็ถือว่าเป็น3ตัวใหม่นะ ผมยังเสิร์ชหาอยู่เลยเนี่ยว่าแบบดีไหมนะสรุป สึมิเระต้องเป็นตัว S ได้ไหมสึแล้วก็มิ แล้วก็ SU อ๋อโอเค สึมิเระเป็นตัวละครระดับ A tier เหรอหรือ A tier ใช่ไหม A tier นะครับผมระดับ A นะโอเค ก็ไม่ได้แย่นะครับผมน่าจะใช้งานได้อยู่ในบางด่านอ่ะ งั้นเราไปเริ่มกันที่มัลติที่2กันเลยดีกว่านะครับผมมา ยิ้ม แฮว แฮวเลยยิ้มสีฟ้าอย่างนี้โอ้โห เรียบร้อยนะครับผมเกลือแดก
怒ってないから。自警団任務の延長ですね。
เรียบร้อย
給食部の風花です。ゲヘナ学園
มา2 multi นะแต่ได้ 3ดาวมา1ตัวโอเคสึมิเระ
試練が怖いと。ゲヘナ学園給食部。
เดี๋ยวต้องลองปั้นดูนะครับผมว่าเธอใช้งานได้ดีหรือเปล่านะฮะ
ごきげんよう。あ、白衣の天使があなたを訪ねてきましたよ。
โอเค มา ต่อกันที่มัลติต่อไปกันเลยดีกว่านะครับผมแหม ยิ้มม่วง เรียบร้อย โอ้ my god
ごきげんよう。あ、ごきげんよう。あ、ごきげんよう。
โอ้โหฟีน่า
ゲヘナ学園小さいからってなめない。怪我をされた方はいらっしゃい。じゃーん。つい
มูซุกิโอเค
怪我をされた方はいらっしゃいます。ゲヘナ学園給食。奥空彩音です。
ฟีน่าไม่3ตัวติดคือแล้วนะ
ただいまより先生の支援を担当します。
หมดติดที่3 แล้วนะเฮ้ยขอนะขอจริงๆขอร้องเถอะ ฮารุนะฉันต้องการเธอนะครับผม มา ขอละ ครั้งนี้แหละ โอ้โห ยิ้มฟ้าอีกแล้วครับท่าน โอ้โห โอ้ my god
ご主人様と一緒に。
เกลือแดก
怪我をされた方はいらっしゃいま
รัวๆเลยนะครับผม ตายเลยตายห่า
ミレニアム学園。
ผมเนี่ยตาย
条件はクリアされました。ミレニアム学園。
ご主人様と一緒に。
โห
黒見セリカよ。
ถ้าทุกๆครั้งที่มึงอัพตู้มา2 ตู้เนี่ยคือผมเพชรไม่พอแน่ๆนะฮะ
夢かと思った。夢かと思った。
ซื้อมากิเยอะๆดีมากชอบ
今この瞬間。
ดีแล้วดีแล้ว แล้วซื้อมากิเยอะๆดีแล้วนะฮะ
こんにちは、
จะได้เอาไปปั้นเพิ่ม
先生。これからよろしくね。
ต่อไปมอลติสุดท้ายของตู้นี้แล้วนะครับผมกับฮารูนะนะ ขอ3ดาวเพิ่มอีกสักตัวได้ไหมเอ่ย ยิ้ม เรียบร้อย เรียบร้อยจริงๆ
ご主人様と一緒に楽しい。
เกลือแดกนะครับผม
ご主人様と一緒に。自警団任務の延長ですね。
6,000 แลกมาแค่ตัวเดียว
美食研究会の
3,000 ได้ซูมิเลยมา โอ้โห
会えて嬉しい。
เกลือจริงๆ
試練が怖い時。怪我をされた方はいらっしゃいます。ゲヘナ学園、給食。夢かと思った。
ซื้อมากี่แล้วสวยนะฮะ
今この瞬間。こんにちは、先生。
หมดแล้วนะครับผมกับการเปิดกาชาในคลิปนี้นะครับผมกับตู้ฮารูนะ
これからよろしくね。
6,000 เพชรนะ <sighs> แล้วก็เกลือเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ใครได้ฮารูนะก็คอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับผมเพราะผมอยากรู้มากเลยว่าเพื่อนๆเกลือหรือเปล่านะครับผมงั้นก็แปลว่าสำหรับคลิปนี้ผมก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ